สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูหน่อยนะคะ ในวันนี้ครูหน่อยก็จะมาสอนวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ โดยเรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและก็ส่วนรวมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ เด็กๆทุกคนตั้งใจนะคะ ทีนี้เมื่อกี้นี้ที่ครูบอกว่าเป็นเรื่องของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว แล้วก็ส่วนรวมใช่ไหมคะ คุณครูจะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อแล้วกันนะคะ เริ่มที่หัวข้อแรกนะคะ หัวข้อแรกก็คือเป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะ ต่อไปหัวข้อที่ 2 หัวข้อที่ 2 ก็คือการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะ ต่อไปหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 3 นะคะ หัวข้อที่ 3 ก็คือการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมนั่นเอง ทีนี้แต่ละหัวข้อเนี่ยจะเป็นยังไง คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ เริ่มที่หัวข้อแรกก่อนเลย หัวข้อแรกก็คือการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าหมายถึงอะไร ทีนี้การทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือตนเองเนี่ยก็จะหมายถึงเป็นการทำงานที่มันเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวัน ที่นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ และเป็นประโยชน์กับตนเอง ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ คุณครูจะมีภาพมาให้เด็กๆช่วยกันดูนะ เริ่มที่ตัวอย่างแรกนะคะ ดูภาพนี้ค่ะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพของเด็กผู้ชายที่เขาเล่นของเล่นแล้วเนี่ย เขาก็นำของเล่นที่เขานำออกไปเล่นเนี่ยกลับมาเก็บที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เป็นภาระของคนอื่นนะคะ เมื่อเราเล่นเสร็จเราก็เก็บเข้าที่ให้เป็นระเบียบ ต่อไปภาพที่2นะคะ ภาพที่2ก็คือจะเป็นการพับเสื้อผ้านั่นเอง ก็อาจจะเป็นพับเสื้อผ้าของตัวเราเอง พับเสื้อผ้า ของผู้ปกครองก็ได้นะคะ แต่ในที่เนี้ยอันเนี้ยครูเน้นว่าเป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ก็คือเราอาจจะดูแลเป็นเสื้อผ้าของเรา เมื่อเราเก็บมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ควรจะนำมาพับ แล้วก็ พับเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเอามาพับแล้วมันก็ไม่เป็นระเบียบใช่ป่ะ เราก็จะต้องพับให้มันดูเรียบร้อย แยกเสื้ออาจจะเป็นแยกเสื้อรวมอยู่ด้วยกันกับเสื้อ กางเกงอยู่กับกางเกง กระโปรงอยู่กับกระโปรง แล้วก็ชุดชั้นในอยู่กับชุดชั้นใน แล้วก็ถุงเท้าก็จะแยกออกมานะคะ เราไม่ควรจะเก็บรวมกันเนาะ ต่อไป ตัวอย่างที่3นะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพของเด็กผู้หญิงที่เขาตื่นนอนแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ลุกไปทำอย่างอื่นเลยเนาะ เขาก็จะต้องเก็บที่นอนของเขาที่เขาได้นอนเนี่ย ก็คืออาจจะเป็นการพับผ้าห่ม การจัดหมอนให้มันอยู่ใน ระเบียบเรียบร้อยที่ดีนะคะ แล้วถ้าบ้านใครที่ยังนอนและยังมีการกางมุ้งอะค่ะ เมื่อเราเปิดมุ้งออกมาใช่ไหมคะ เราก็ควรจะพับตลบมุ้งขึ้นไปเก็บให้เรียบร้อยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ครูก็คิดว่า ตอนนี้น่าจะเป็นไม่ได้นอนกลางมุ้งแล้วเนาะ น่าจะเป็น นอนในที่อาจจะเป็นติดมุ้งลวดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่ถ้าบ้านใครยังมีอยู่คุณครูก็แนะนำให้เก็บนะคะ แล้วก็ควรจะซักทำความสะอาดด้วย แต่ว่าไม่ต้องซักทุกวันเนาะ ต่อไป ภาพต่อไป ภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นนักเรียนเนี่ยเขากำลังจัดตารางสอนก็คือ อย่างเช่น ถ้าวันพรุ่งนี้มีเรียนอะไร เราก็จะเริ่มจัดตารางสอนตั้งแต่ตอนเย็นนะคะ แล้วเราก็จัดใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย เพื่อที่ว่าเวลาเราไปโรงเรียนเนี่ย เราจะได้มีการบ้านครบทุกวิชานะคะ แต่ว่าตอนนี้เด็กๆอยู่ใน สถานการณ์ที่เราไม่สามารถมาโรงเรียนได้เนาะ เราก็อาจจะเป็นการเตรียมอุปกรณ์การเรียนดินสอยางลบสีนะคะ เพื่อที่รอคุณครูเนี่ยจะมาสอนออนไลน์ในแต่ละท่านเนาะ ในแต่ละวิชาก็จะใช้อุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างแต่จริงๆแล้วอาจจะมีมากกว่านี้นะคะ เด็กๆอาจจะลองคิดแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมีการบ้านให้ทำเนาะ ครูขอไปหัวข้อที่2 หัวข้อที่2นะคะ ก็คือการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะ หมายถึงอะไร การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยก็จะหมายถึงการทำงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้านนะคะ เครื่องใช้ภายในบ้าน และบริเวณบ้านให้สะอาด รวมถึงการบริการสมาชิกในครอบครัวด้วยนะคะ ทีนี้บ้านเนี่ยคุณครูถือว่าเป็นสถานที่สำคัญนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสถานที่ที่บุคคลในครอบครัวเนี่ยเราจะต้องใช้พื้นที่ร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานบ้านเนี่ยก็ถือเหมือนเป็นการแบ่งเบา หรือว่าเป็นการทำเพื่อคนในครอบครัวของเรา และที่สำคัญเนี่ยการทำงานบ้านนะคะ ไม่ได้หมายถึงเป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างแรกนะคะ ภาพนี้ก็คือเป็นการกวาดบ้านถูบ้านนะคะ เราอยู่ด้วยกันเราก็ควรจะช่วยกันทำความสะอาดนะคะ อาจจะเป็นถ้าเด็กๆเนี่ยยัง ไม่สามารถทำงานที่มันหนักๆได้เราก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ช่วยผู้ปกครองเนี่ยกวาดบ้านถูบ้านเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเป็นการขนย้ายสิ่งของที่มันต้องใช้แรงมากๆเนี่ยเราก็จะทำไม่ไหวนะคะเราก็จะเป็นการทำงานเบาๆที่เราสามารถทำได้แล้วก็ไม่อันตรายเนาะ ต่อไปตัวอย่างที่2ภาพนี้ก็คือเป็นการล้างจานล้างชามล้างแก้วก็คือเมื่อเราทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเราควรจะทำความสะอาดภาชนะของเรานะคะเราจะไม่วางทิ้งไว้เพื่อรอให้ผู้ปกครองมาล้างให้แต่ถ้าเวลาที่เด็กๆเนี่ยมาโรงเรียนเนี่ย เราอ่ะจะต้องเมื่อเราทานข้าวเสร็จเนี่ยเราจะต้องถือถาดอาหารของเราเนี่ยไป ไว้ให้เพื่อให้แม่ครัวล้างใช่ไหมคะที่โรงเรียนเนี่ยไม่สามารถให้เด็กๆล้างได้เนี่ยก็เพราะว่าเด็กนักเรียนของเราเนี่ยเยอะแต่ว่าถ้ามาโรงเรียนเด็กๆก็ไม่ต้องล้างเองเพียงแต่เด็กๆเอาถาดเนี่ยแล้วก็ไปเทเศษอาหารให้มันสะอาดแล้วก็ถาดไปวางเพื่อที่ให้แม่บ้านล้างแค่นี้ก็เป็นการ ช่วยเหลือแล้วเนาะ ต่อไป นะคะตัวอย่างที่3นะคะก็จะเป็นการกรอกน้ำใส่ขวด ก็คือเวลาเราอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะเราอยู่กันหลายคนเวลาเราดื่มน้ำเนี่ยเมื่อเราไปเปิดตู้เย็นเนี่ยเราก็ดื่มน้ำแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราดื่มน้ำจนมันเหลือนิดเดียวแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะเอาไปแช่ตู้เย็นต่อเนาะเราก็ควรจะนำขวดน้ำที่มันหมดแล้วเนี่ยไปกรอกน้ำเพื่อที่ว่าคนในครอบครัวคนอื่นๆเนี่ย เมื่อเขาอยากดื่มน้ำเขาก็มาเปิดตู้เย็นแล้วมันก็ยังมีน้ำให้เขาดื่มเนาะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเหมือนกันก็อาจจะเป็นการให้อาหารสัตว์เลี้ยงที่อยู่ที่บ้านนะคะอาจจะเป็นให้อาหารแมวให้อาหารสุนัขหรือเป็นการให้อาหารปลาหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ เนาะเราอยู่บ้านเราก็ช่วยแบ่งเบาภาระนะคะ ทีนี้ อันนี้เป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเนาะก็คือเป็นการทำเพื่อคนในครอบครัวของเราเป็นยกตัวอย่างเพียงเล็กน้อยนะคะจริงๆอาจจะมีมากกว่านี้เนาะ ต่อไปครูไปหัวข้อที่3นะคะหัวข้อสุดท้ายของเราแล้ว หัวข้อที่3ก็คือเป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมนะคะเราไปดูซิว่าการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมเนี่ยหมายถึงอะไร การทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมก็จะหมายถึงการทำงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดวัสดุอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้และสถานที่สาธารณะซึ่งทุกคนในสังคมเนี่ยใช้ร่วมกัน ใช่แล้วค่ะการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมก็คือเป็นการทำงานที่ไม่ใช่ของของเราคนเดียวไม่ใช่ของของเรา ไม่ใช่คนในครอบครัวเพียงแต่ว่าเป็นการทำงานที่มันออกไปนอกบ้านของเราอะค่ะ ก็คือเป็นสถานที่ต่างๆที่บุคคลใช้ร่วมกันหลายๆคน ครูยกตัวอย่างเช่น ที่โรงเรียนนะคะ ในโรงเรียนทั้งโรงเรียนเลย อันนี้ก็จะเป็นสังคมใหญ่ก็คือจะมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลใช่ไหมคะ จนถึงพี่ป.6 เลย ถ้า แคบลงมาอีกนิดนึง เป็นส่วนรวมก็คืออาจจะเป็นในห้องเรียนของเราใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนในห้องเรียนของเราคนเดียว เรามีเพื่อนร่วมห้องของเราอีกเกือบ 40 ชีวิตเนาะที่เราต้องอยู่ร่วมกันนะคะ ทีนี้งานที่เราจะสามารถทำเพื่อช่วยเหลือเรื่องง่ายๆเลยครูยกตัวอย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเป็นการเก็บขยะบริเวณโรงเรียน บริเวณที่เวลาเราเดินเปลี่ยนคาบเรียนแล้วเราไปเจอขยะ เราก็ไม่ควรจะเดินผ่านเฉยๆเนาะ เราก็เก็บขึ้นมาแล้วเราก็เอาไปทิ้งในถังขยะนะคะ ถ้าเรากลัวมือเปื้อนเนี่ย เราสามารถล้างมือได้ที่โรงเรียนมีอ่างล้างมือเยอะมาก หรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีที่ล้างมือให้เราเยอะมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ ก็อย่างที่ครูบอกว่าห้องเรียนเนี่ยเราใช้ร่วมกัน เราไม่ได้ใช้คนเดียว เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันดูแลรักษา ถ้าจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณครูคนเดียว คุณครูก็ทำไม่ไหว เพราะว่าเด็กๆเยอะมากเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกัน อาจจะเป็นการกวาดห้อง ถูห้อง ลบกระดาน นำขยะไปเทนะคะ หรือ จริงๆแล้วครูมีตัวอย่างอีก อาจจะเป็นการเก็บขยะในที่สาธารณะ หรือว่าการกวาดลานวัดนะคะ เป็นต้น จริงๆแล้วยังมีอีกเยอะเนาะ แต่นี่คือครูยกตัวอย่าง ทีนี้ จบแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ครูหน่อยมีการบ้านให้นักเรียน1อย่างนะคะ การบ้านของครูก็คือให้เด็กๆเนี่ย ไปทำงาน อาจจะเป็นงานที่ช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือครอบครัว หรือว่าเป็นงานที่ช่วยเหลือส่วนรวมนะคะ เมื่อเด็กๆทำแล้วเนี่ย ให้เด็กๆถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในอัลบั้มไลน์ แต่ก่อนที่จะส่งเข้ามาเนี่ย คุณครูให้ นักเรียนเขียนชื่อที่ภาพด้วยละกันเนาะ พิมพ์ชื่อที่ภาพนะคะ เด็กชายอะไร เด็กหญิงอะไร เพราะว่าครูถ้าเด็กๆไม่พิมพ์ชื่อมาเนี่ย คุณครูจะไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะ แล้วก็ให้บอกด้วยว่า ภาพที่นักเรียนถ่ายมาเนี่ย เป็นงานที่ช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือครอบครัว หรือว่าช่วยเหลือส่วนรวมนะคะ วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกัน